แล้วก็การทำงานค่อนข้าง smooth นะฮะ ไม่มีสะดุดนะครับ smooth เลย อันนี้เป็นไฟล์ แปด เค นะครับ สวัสดีครับ ครับผมกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะก็ มี งานรีวิวนะครับ งานติดตั้งนะครับ วันนี้นะครับเป็น Porsche Macan นะครับติดตั้ง ชุด All-in-one นะฮะ CarPlay All-in-one นะครับตัว Macan ตัวนี้เนี่ยตัววิทยุนะครับเป็น พี ซี เอ็ม สามจุดหนึ่ง นะครับผม ก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ โอเคหลังจากติดตั้งแล้วนะครับระบบไฟต่างๆเนี่ยก็ยังทำงานปกตินะฮะ ไม่มีรวนนะครับผม ตัวนี้ติดตั้งระบบ CarPlay All-in-one แล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตกล้องถอยหลังให้ดูก่อนเนาะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับผมภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยพร้อมกับ มีเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับผม นะพร้อมกับเส้นกะระยะนะฮะ โอเค อันนี้นะครับ เส้นกะระยะซ้ายขวาแล้วก็ ตัว พี ดี ซี นะครับ move นะซ้ายขวาได้นะครับ เหมือน original เลยนะฮะเหมือนมาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วภาพกล้องนี่ก็ชัดเจนนะฮะเคลียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ลองไปใช้งานตัว CarPlay All-in-one กันดูนะครับผม ตัวนี้ก็การใช้งานก็กดปุ่ม Navi ค้างไว้นะครับ นะฮะภาพก็จะตัดเป็น หน้าจอ All-in-one นะฮะ การใช้งานก็สามารถทัชสกรีนได้นะครับทัชสกรีนได้แล้วก็ใช้ปุ่ม volume ปุ่ม control เดิมของรถเนี่ย control ได้นะครับผม เนี่ยฮะ สมมติว่าจะใช้งาน CarPlay นะครับเราก็เลือก CarPlay ได้เลยนะฮะ โอเคอันนี้พอดีว่าผมตั้งไว้แบบเป็นแบบใช้สายนะครับผมก็ ตัวนี้ก็ใช้กับเสียบกับสาย ชาร์จของโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ นะฮะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เท่านี้เองนะฮะก็สามารถใช้งาน CarPlay นะครับโทรศัพท์นี่ก็ขออนุญาตวางตรงนี้นะฮะ การสั่งงานนะครับแผนที่หรือว่า Joox นะฮะ ก็สามารถใช้งานจาก ตรงนี้ได้เลยนะครับสั่งงานทัชสกรีนได้เลย นะฮะ อย่างนี้นะครับ
หากว่าเหงาจังใด
อย่างนี้นะฮะ แล้วก็สามารถโทรศัพท์นะฮะ โทรออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็สามารถรับสายที่หน้าจอได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปใช้งานอย่างอื่นกันดูนะครับตัวลองดูแผนที่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะพิเศษตรงที่ว่าการค้นหาเนาะสามารถใช้เสียงได้นะครับใช้คำสั่งเสียงได้ เช่น เมกาบางนา อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถค้นหาได้เลยแล้วก็นำทางได้เลยนะครับ สั่งนำทางได้เลย นะฮะ อย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น Google Map เนาะ ระหว่างใช้งาน Google Map ก็ เข้าเกียร์ถอยภาพก็ตัดเป็นกล้องนะครับแล้วก็เวลาวิ่งนะภาพก็จะไม่ตัดนะครับผม แล้วก็ยังรองรับพวกแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Music ของของ Apple เองนะครับผม อ่าน Message นะครับ Podcast นะครับ Audio Book นะครับ มี Joox มี Spotify นะครับแอปพวกนี้ที่รองรับนะฮะ ที่รองรับการใช้งานกับ CarPlay นะแล้วรวมทั้ง YouTube Music นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ CarPlay นะฮะโอเคครับเดี๋ยว ผมจะลองใช้งานตัว Mirrorlink ดูนะครับผมว่า Mirrorlink เนี่ยใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นก็ กดออกก่อนนะครับ แล้วก็ disconnect นะครับ เลือก Mirrorlink นะฮะ แล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น iPhone เจ็ด นะครับ ให้ปัดขึ้นแต่ว่าถ้าเป็น iPhone iPhone X iPhone สิบ ขึ้นไปให้ปัดตรงนี้ลงมานะครับ อันนี้ iPhone เจ็ด ให้ปัดขึ้นนะฮะจะเจอ Screen Mirrorlink นะครับแท็บเข้าไปแล้วก็แท็บ Mirrorlink ทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือการใช้งาน Mirrorlink นะครับทุกอย่างที่อยู่ในจอนะครับก็จะสกรีนขึ้นไปบนจอเลยนะครับผม สมมติว่าเราเล่น YouTube นะฮะ YouTube เดี๋ยวผมลองเปิดไฟล์ที่มันเป็นความละเอียดสูงดูนะครับ อย่าง แปด เค อย่างเงี้ยนะครับ ดูว่า เปิดได้ไหมนะครับ อย่างนี้นะฮะ เปิดได้เลยนะครับ แล้วก็การทำงานค่อนข้าง smooth นะฮะ ไม่มีสะดุดนะครับ smooth เลย นะฮะ อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ทีวีออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมสาธิตทีวีออนไลน์ให้ดูนะฮะ ทีวีออนไลน์เนาะ อย่างนี้นะครับ นี่ขึ้นเลย
ซีเมืองทองยูไนเต็ดที่เหลือ สิบ คนไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับเรเนียสโรโรเหมาคนเดียวสี่ประตูให้นครราชสีมาขยับขึ้นอยู่อันดับเก้า
อันนี้คือทีวีออนไลน์นะครับ ดูได้เลยนะฮะ Mirror ขึ้นไปได้เลยนะครับ
ส่วนเมืองทองยังไม่ชนะ
แล้วก็เป็น ตัว Google Map นะฮะ Google Map ก็ Mirror ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ มันเยอะนิดนึงนะอาจจะหายากนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Google Map นะฮะจะเต็มจอเลยนะครับการใช้งานการพิมพ์ search อะไรต่างๆก็ หาได้ พิมพ์ได้จาก โทรศัพท์ได้เลยนะครับ นะฮะเนี่ยครับการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับ หน้าจอเราเป็นอะไรก็ขึ้นตามนั้นเลยนะฮะ อย่างเวลาวิ่งนะครับรถวิ่งเนี่ยก็จะ ไม่ตัดนะฮะภาพก็จะติดตลอดเวลานะครับจะไม่ตัด นะฮะแล้วก็ยังสามารถเล่นไฟล์ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ย เล่น ยู เอส บี ได้ด้วยนะฮะ โอเค เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นไฟล์วิดีโอจาก ยู เอส บี ดูนะครับผม ก็ เลื่อนมาที่วิดีโอนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมัน auto auto ไป CarPlay กดออกก่อน เลือกวิดีโอนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ความละเอียดสูงนะครับ สี่ เค นะครับผม เดี๋ยวเลือกเป็น แปด เค ดูนะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ แปด เค นะครับ ชัดมากนะฮะชัดจอนี้ชัดมากเลย นะฮะ ให้รายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ แล้วการทำงานก็ลื่นไหลนะครับการประมวลผล นะครับไม่มีช้านะฮะไม่มีดีเลย์ นะฮะ เนี่ยครับ นะครับ Smooth ครับผม โอเค ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ